เซฟยังไม่เสร็จหรอครับ
เนี่ยยังไม่เสร็จดิพี่ทำมาตั้งแต่เช้าเนี่ยเหนื่อยก็เหนื่อยร้อนก็ร้อน
ไหนมันเป็นตรงไหน
เนี่ยพี่ดูตรงนี้ดิ มันแข็งมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวจับให้อ่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวพี่จับแน่นๆนะ
ครับ
โอ้ย
ลองจับแน่นๆสิลองจับแน่น
พี่จับนะจับ
ครับผมครับ เอาอะไรเซฟเต็มที่ โอ้โหเฮ้ยเจ็บไหมเจ็บไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อันไหนเซฟลองจับข้างบน
พี่ลองทำครับ
มาก
เอ้าพี่สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับ
อ้าวพี่มานี่มาดูเลยเนี่ยมันไม่ได้เลยเนี่ย
ยังไม่เสร็จอีกเหรอครับ
ไม่เสร็จทำแต่เช้าแล้วเนี่ยพี่ร้อนจะตาย
น้องเซฟเนี่ยมาตั้งแต่เช้าเนี่ย
มีกันแค่นี้เหรอครับ
สองคน
ครับสองคน
พวกเรามาชุมนุมต่างกลุ่มใจรัก
พี่
สมัครเดี๋ยวเราช่วยกันครับผมที่ผมร้องเพลงนี้คือสามัคคีชุมนุมครับเดี๋ยวเราช่วยกัน
ใช่ครับ พี่ช่วยดูเลยพี่เอาเลยเนี่ยนี่เห็นป่ะพี่มันแข็งมากเลยพี่
ครับโอเคครับ
มันแป๊กไหมแป๊กเนาะ
ฮะ
เมื่อกี้เนี้ย
ไม่นะ
ไม่นะ
ก็ถึงอยู่นะอ่ะ
ผมว่าเราลองตรงนี้ดีป่ะ
ตรงนี้เหรอพี่
เดี๋ยวผมล็อกนะแล้วเดี๋ยวผมให้จังหวะ
เออ อ่ะ
แล้วทุกคนก็ช่วยกันนะครับ
เออเอาเลยพี่
1 2 3ไป อ่ะ 1 2 3ไป
โอ้ย โอ้ยโอ้ยไม่ได้หรอพี่
โคตรแข็งเลยอ่ะ
มันเหนื่อยเนี่ยมันแต่เช้าแล้วเนี่ย
แดดก็ร้อนเนาะ
ยากเย็นจริงเลยเนี่ยฮะ
ใครมาช่วยดีวันเนี้ย
เอาไงดีอะ
มีใครมั่งอะที่
มีใครบ้างเนี่ยคิดออกไหมครับ
ร้อนเนี่ย
เดี๋ยวผมโทรหาแฟนก่อน แฟนไปส่งหมูอยู่แถวตลาดแต่ไม่รู้ว่าว่างหรือยัง
อ๋อ เออลองโทรดูลองโทรช่วยกันหลายๆคน
เห็นดูดิเอาใหม่ดิ มันไม่ได้อะพี่
ฮัลโหล
โหลตัวเอง ส่งหมูเสร็จยังเนี่ย
เสร็จแล้วเนี่ยตัวเองรู้หรือเปล่าตอนแรกนะอีเจอ่ะจะเอาแต่ตัว เสร็จแล้วบอกว่าไงรู้ไหมพอไปถึงอ่ะจะเอาหัวเอาแขนเอาขาด้วยอ่ะ ไม่รู้จะเอาที่ไหนให้มันนะสิ จะตัดขาตัวเขาให้แล้วเนี่ย อืม แล้วตัวเองอยู่ไหน
เนี่ยเพื่อนยังไม่เสร็จเลย
มีปัญหาอะไรอีกอ่ะ
เดี๋ยวมา เอารถเดี๋ยวยกรถขึ้นรถเลยยกรถขึ้นรถอะไรวะเนี่ย ยกรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นรถกระบะเลย
ที่ไหนนะ
อยู่ตรงอ่างแก้วนะตัวเองมาเลยแล้วกัน โอเคสวัสดีจ้ะ
ลูกเติบโตเปลี่ยนแปลง สักเท่าไร ลูกก็ยังคือ ทุกสิ่งที่แม่ภูมิใจเรื่อยมา
ไว้ฮอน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 
เมื่อไหร่จะมาเนี่ยพี่
แป๊บเดียวเดี๋ยวก็มาละ
อ๋อ
เดี๋ยวไปตีโค้งตรงนั้นนะ อ๋อ ลองแกะตรงนี้หน่อยดิ
ไหนนี่เหรอ นี่ป่ะ ไม่ได้เลยพี่
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ไหนอ๋อ
ตัวเอง ตัวเองจอดรถนี่เลยตัวเองเลยไปเลยนิดนึงเลยไปนิดนึง นิดนึงนิดนึงนิดนึง โอเคโอเคโอเค
เก็บเลยบอ
เก็บเลยเก็บเลย
เก็บอันนี้
อุ้ยทำไม่ได้ตัวเองนี่ไม่ได้เรื่องเลยอ้าว เหม็นหมู
ก็บอกแล้วว่ามันเหม็น
อ้าวบอกว่าไปส่งหมูมาไม่ใช่เหรอ ค้างตัวหนึ่ง
เฮ้ย เขาแถมกลับมาเขาบอกมันเน่าแล้ว
ไม่ใช่เหรอ
อ่ะยก
ทำอะไรเนี่ยเจ๊
ยังไงเนี่ยมาช่วยกันช่วยกัน
นี่จัดการสิจัดการสิ หนักอ่ะ ตัวเองไม่ช่วยเขาเลยอ่ะ
ไปก่อน
เอาขึ้นสิขึ้นสิ
อ่ะ
เอาหน้าขึ้นก่อนหน้าขึ้นก่อน
ขอขึ้น
ขึ้นสิ
อ่ะ
เอา อ่ะหน้าอะไรนี่มันตูด
โอ๊ย
ก็เอาหน้า
หน้าโน่นขึ้นดิ
ไม่นี่เดี๋ยวพี่จับตรงนี้พี่จับตรงนี้
อ๋อครับครับได้เดี๋ยวลองจับด้านนี้นะ
พี่ระวังระวังหน่อยนะพี่
หนึ่งเอายัง
เรา
เดี๋ยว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 
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วเรานับให้จังหวะกันดีกว่าไหม
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวนับให้ค่ะ1 2 3 1 2 3ค่ะ1 2 3อีกรอบหนึ่งค่ะ
ไปครับไป
ดีมากค่ะดีมาก
ไปเลยพี่เดี๋ยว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 
อันนี้
เดี๋ยวนิดนึง
เอาเลยค่ะ
โอ้
ได้ไหมคะได้ไหมคะ ไปเลยนะไปเลยนะ
ไปด้วยพี่
รอหนูด้วย
ใครลืมอะไรไว้
พร้อมหรือยัง
ได้ ไปเลย ไป เย้มา
เขาบอกว่าให้ล็อกรถ ล็อกขาตั้งทุกครั้งที่จอด มีล็อกยังอ่ะ
ล็อกแล้วล็อกแล้วไม่หายหรอก
เธอล็อกแน่นะ อ้าว
ที่จอดรถไว้ตรงนี้หรือเปล่า ใช่ไหม
หายได้ไง หายหรือเปล่า
หายอะไรหายอะไรไม่หายหรอก
จอดตรงนี้แน่เหรอ
เออจอดนี่แหละ
แล้วมันใช่ที่จอดไหมเธอ
ก็มันร่มไงก็เลยจอดเดี๋ยวรถล็อก
ล่ม ล่มแล้วมันจอดได้ไหม
ก็จอดได้ก็พี่จอดอยู่อ่ะก็ล็อกแล้วอ่ะ
บอกตั้งแต่แรกแล้วไงว่าไม่ต้องมาเดินอ่างแก้วมีแต่ควัน
ก็ใครอยากมาฮะ
ทำไมทำแบบนี้อะเราผิดใช่ไหม
ไม่ได้ผิดแต่ฟังกันบ้าง โตๆแล้ว
ทำไมช้าจังเลยอ่ะ
มาแล้วครับมาแล้วครับขอโทษนะครับที่ให้รอครับผ้ม
โอ้ยมาแล วไหนได้เท่าไหร่
ได้เยอะไหมได้เยอะไหม
ได้4,300ครับ
ได้4,300เหรอตัวเอง โอ้ยขายหมูได้เยอะกว่านี้อีกนะ
นะก็ถือว่าช่วยกันแล้วกัน
เจ๊รถก็ได้มาฟรีเนาะ
เออก็จริงอะเนาะ
ผมว่าเรามาแบ่งกันเลยดีกว่าครับ
ก็ดีละ อาเซฟ ไหนๆเซฟก็ทำตั้งแต่เช้าแล้วเซฟเอาเท่าไหร่ ให้เซฟเรียกเลย
จะให้เรียกเป็นตัวเป็นเม็ดมันก็ยากอ่ะเจ๊แบ่งมาเลยดีกว่า
เอาไงดีอะงั้นเราเอาไปคนละพันไหม แล้วมันก็จะเหลืออยู่300แล้วก็ คนละพันมันพอกินเหรอ
ว่า ผมว่าเอางี้ดีกว่าไหมครับผมว่าเราเอาเงินตรงนี้ไปเป็นเงินกองกลางในการต่อยอดธุรกิจของเราต่อไหมครับ
เออ
ใช่ใช่ดีดี
น่าสนใจฟังดูมีหลักการ
เพราะยังไงเนี่ยเราก็ต้องช่วยกันอยู่แล้วผมก็คงต้องอาศัยทุกๆคนช่วยกันครับ
เออ ใช่ใช่ใช่
อันนี้เราก็เก็บไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวคราวหน้าใช่ไหม
คราวหน้าเราก็ไปหา
รถจะมีตั้งเยอะตั้งแยะ
ใช
ถูกต้องค่รับผม
เราก็ไปเอาอ
พี่
สิ่งสำคัญมันอยู่ตรงไหนครับสิ่งสำคัญมันอยู่ตรงไหนครับความสามัคคีครับผม
ีกใช่ไหม ความสามัคคีไง
เราต้องช่วยกันทุกคนใช่ไหม
ถ้าเราช่วยกันครับผมว่ามันสำเร็จแน่นอนครับผม
แน่นอน
โอเคเรางั้นเรา สู้ต่อไป
สู้
สู้ต่อไปค่ะ
งั้นเราขอปรบมือกับทุกคนครับผมครับผม
เยี่ยม
เอาว่าเงินตอนนี้เราจะทำอะไรกันดีครับผม
เก่งมาก
เราเหรอ ร้านกาแฟดีกว่า
ชื่อร้านอะไรดีชื่อร้านอะไรดีชื่อร้านอะไรดี
น่าสนไหม
ว่านี่ไหมร้าน